เซเวนี่ก็ได้ครับส่งเซเวนี่ก็ได้
เดี๋ยวไอ้หัวเครื่องลงเซิร์ฟเวอร์นี่พี่ไม่ต้องกลัวหรอก
เฮ้ย แบกเลยนะ
จริง
ไม่ใช่ลงไปแตกก่อนนะเรียบร้อยเลยนะจบเลย
<laughs>
ดุย
Stay alert. Stay alert.
พี่เปิ้ลคนเดียวก็ตีหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวผมสามคนอีกตีหนึ่ง
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
โอ้โห ไม่ถึงอีก
เฮ้ยลงตรงนี้ก่อนดีกว่าชิ่งหาปืนก่อน
Enemies ahead! Enemies ahead!
แนบฉีกตามพี่มาคนเด็ก
พี่เปิ้ลมาไหนวะเนี่ย
นี่พี่อยู่นี่แล้ว
พี่เปิ้ลเบอร์สองโอ้โห
เออ เอาแม่งก่อนเลย
เนี่ย โอ้โห
โอ้โหแหลกแหลกจัด
อย่างไกล โทษทีเลยพี่ผมไม่ได้ตามพี่ไปนะเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จัดเอง นี่เดี๋ยววะข้างหน้าเลย
เอาแล้วมีไม่มีปืนเอาแล้วขึ้นหนึ่งหลังไม่มีปืนครับปืนสั้นหนึ่งกระบอกครับ
บอทหรือคนนะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปยิงไอ้ตัวนี้ก่อนเห็นแม่งวิ่งอยู่กลางถนนมัน
เฮ้ยพี่หนูโดนลัด
มันมันมัน
ลัดกูเหรอ
จัด จัดไปก่อนหนึ่งตัว ฮัลโหล อยู่ไหนกัน
ลัดหนูมันลัดหนู ว่ายิงแม่งเลย
มันก็ไม่มีอะไรเลยวะไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนมันมา เพื่อนมันหลุดมาตัวหนึ่ง เรียบร้อย
เข้าไปก็เป็นศพอะพี่ดูแล้วถ้าเข้าเซิร์ฟเวอร์นี่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เรียบร้อย ไม่ใช่ลงไปแม่งปาดหมดนะ
พี่จะพูดให้ผมตกใจเลย <laughs> กลัวเลย
เอาจอดไว้ตรงนี้ก็ได้
เนี่ยจอดแล้วแอบตรงนี้
สวยพี่ เดี๋ยวที่ผมเพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้เก็บไป บี เอ็ม พี มา
จัดบอทก่อน
เดี๋ยวพี่เปิ้ลแบ่งกระสุนเขียวผมได้พี่ผมมีกระสุน
แจ๋ว
เกือบสามร้อย
ได้ได้
ได้ได้ รถมาพี่ buggy อ๋อ buggy เพื่อน
เอาดิเพื่อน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 โตแบกเลย
อ๋อ
สวยเพื่อนตึมตุ้มระเบิด
ยังมีแต่หมวกกับพี่ตอนเนี้ย
เหรอ
พอได้แต่ไม่มียา
แล้วก็มีแล้วก็มีแล้วก็มี bandage อยู่ห้าอัน
พี่มี first aid อยู่อันหนึ่งอ่ะ งั้นทีมหลังนี้ก่อนแล้วกันนะพี่ไม่วนนะทีมตรงนี้
ใช่
ไม่
นั่นน่ะกำลังบวกกันเลยนะ
มันกำลังบอกเอา
ไปหนึ่งข้ามไปแล้วอะ
ไม่อย่าเพิ่งเปิดจุดนะ เดี๋ยวเราเสร็จนะ
ตรงบท ตรงบท
เนี่ยพี่มาแล้วพี่ถนนพี่
เออ
Mark the location.
ตายเลย
อันนี้บท
สวย
อันนี้บอดอันนี้บอดอันนี้บอด มันอยู่นอกวงอะเรามาดักมันได้นะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเช็คของบอทก่อนมันมีอะไรบ้างวะ
ถอยกลับมาก่อนไม่ได้ยาไม่มี
ไม่มี ไปก่อนเถอะ ไปรถก่อน ไป
เฮ้ยลงมาลงมาแล้ว
ใช่มันลงมาแล้วไง ข้างหน้าเห็นป่ะ ตัวสองตัว
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตายวงเฉยเลยโอ้โหอะไรวะ
Marked an enemy's death crate.
ปืนเขียวพอได้อยู่
โอ้ยตัวนั้นเสียดายว่ะแม่ง ตายวงเฉยเลย โอ้
โอ้โห
โหแม่งเฉียดไปนิดเดียว
มีอีกนะ กระสุนเขียวเหลือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อยู่ไหนอะ
เฮีย คนบาปเหรอวะเนี่ย
เออพี่ทำเขาเยอะ
โอ้โห
ตัดใจ
เฮ้ยมันโดนได้ไงวะ พี่กำลังจะพันยาพอดีเลย
ขอขอ
โอ้ยออกผิดคนเหรอวะ
เฮ้ยวงมาแล้วพี่
ไป โดดมันเหลือสองตัวเองอะเสียดายเมื่อกี้แม่งตายวง
พี่เปิ้ล
เออน้อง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 
โทษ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 โถ่
น้องไม่มา
เก็บ option อยู่
พี่ว่าทำไมทำไมรถเบาๆวะ
มาเลยพี่
ขึ้นตึกอ่ะ
นี่ใช่
ไปขึ้นขึ้น
มาเลย
อืม
ขึ้นเล่นบนบ้าน
ตาม มีก็โล่งคู่แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้ยัง
เอาเลยพี่
ไม่ได้ได้ยัง
เอาเลย เดี๋ยวของดีเอากระสุนเขียวไปเลย ยกให้
เจอกอซ่าชัวร์
เอาเลย
ขอขอคูณสี่ได้ไหมขอคูณสี่ได้ไหม
ไม่ทิ้งแล้วครับทิ้งแล้ว
เบอร์หนึ่งผมขอคูณสองได้ไหมอ่ะ
นี่นี่นี่ไหนอะคุณสี่ คุณสอง คุณสองโถพี่ทิ้งไปเนี่ยยูแอด
I got supplies.
มัน ใช่สะดุดอะพี่ยิง
สะดุดยิงไม่เหมือน มัน nerf เหรอวะ
ไม่เหมือนเก่ามันไม่รัวเหมือนเดิมมันเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะพี่เนาะ
เออ ไปเราต้องเข้าวงแล้วครับวงมาแล้ว
ใครมี ใครมีแบ่งผม
พี่เพื่อนพี่เพื่อนมีเยอะไหม
เก็บไปสมองเยอะ ไม่น่ามีพี่
ขึ้นบ้านนี้ก่อน ให้น้ำมันเราหมดด้วยไง
เช็คเช็คเลย
เหลือเก้าตัวแล้ว
อืม ไก่แล้วพี่อย่างเงี้ยอย่างนี้มันไก่แล้วจริง
ดูบน
จริงเปล่า ไก่ตลาดก็ได้ไหม
มีใครเอายาน้ำไหมครับ
ยาน้ำเหรอไม่ไม่เอาครับไม่เอาพี่มี
เฮ้ย
หลังโรงพยาบาลนะพี่ว่ามีแน่โรงพยาบาลเขา
มันบางลงมาแล้ว
เขาหน้า
มันมาแล้วเนี่ยมันยิงตามเลยเนี่ย
รถมารถมา
วิ่งแล้ว แล้ว
ระเบิดระเบิดระวังระเบิด ข้างล่างใครลงไประวัง หมดกี่ตัว กี่ตัว
โอ้ยสองตัวโอ้โห
ดึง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 เดี๋ยวพี่ดึงเดี๋ยวพี่ดึง
หนึ่งจุดหน่อย
เดี๋ยวพี่ดึงเอง
พี่ยิงพี่ยิงพี่
หลังอยู่นี่นะ หลังมี
นะ เอาเปิดประตูไม่ได้เลย
แหลกว่ะ เหลือหกละ เห็นไหม
อยากเล่นอยากเล่นสไนป์
ดาเซียดาเซียขี่ขึ้นเขาพี่
Marked a location.
อืม
Marked a location.
นี่นี่นี่
ไหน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 
ตรงหินตรงหิน
ไหนไหนเดี๋ยว
นี่นี่ buggy buggy มา buggy มา
เอาให้แล้วให้แล้ว
อยู่ตรงนู้นแล้ว
โอเค
บ้านนู้นมีบ้านนู้นมีนะ เราไม่มีรถว่ะ บ้านนู้นครับมีตัว
ตัวที่ขี่บัคกี้ไปใช่ไหมพี่
สวย
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวหนูดูบ้านโน้นอะ
ตรงไหนอะเบอร์หนึ่ง บ้านนู้นมีนะมันมันเราไปจอด มันออกไปนอกวงทำไมวะพี่งงไงเอ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่นี้ไอ้บนเขาบนเขาบนเขา
อยู่ไหน
บนเขา นั่นไง เขาเนี่ยเห็นป่ะนี่นี่นี่เขานี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอ้อมมา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออ
เฮ้ยเฉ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 ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยสไนโลหนึ่งโชว์หน่อย
บักเนิน
เดี๋ยวพี่ดูขวาให้
เดี๋ยวเราดูหลังให้
เออมันบวกกันอยู่
เอ้ยร่วงว่ะพี่
มันบักเนินป่ะ
อืมบักเนินยิงไม่ได้
Marked a location.
เจ็บเจ็บเจ็บอื้อหือ
เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีตัว ใช่ไหม
มีมีมี
เฮ้ยนั่นไง
ไม่โดนหรอก
ใครวะอ๋อฝั่งนู้นไม่ยิงมา
โนโนโน
มันมันเหลือมันเหลือสี่สี่ป่ะวะ
น่าจะเป็นไปได้นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แกะเค้กให้ลูก
ได้เราอยู่ในวง อยู่ แม่งถ้าเราชิดเนินนี้ได้แม่งหล่อเลยเนี่ยนะ
ใช่พี่
จริง รถเราไม่มีว่ะ
ถ้าไม่มีแต่สำคัญไม่มีรถนี่แหละ
นี่ไง ไปปิดห้องก่อนยุงเข้าแล้วน่ะ
อ่าหินตรงนี้มีตัว
มีมีมีตัวนึง
พี่ว่าพี่เห็นมันแวบๆนะ
ใช่พี่ผมก็เห็นแต่ผมยิงไม่ได้ไง
เปิดพัดลมดิ
อยู่ตรงหินเนี่ย หินเนี่ย ตัวบนเขาหิน ตาย ตายหินตายหินตายขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
ตรงหินตายใช่ไหม
เฮ้ยดักบนเขาเลย
เนิน
ไงเห็นแล้ว
น็อกพี่น็อก
สวย
อุ้ย
อยู่หน้านี่
เหลือ
อือ
เลยนะ
อีกตัวหนึ่ง
หือ
เหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัวตรงนี้
อ่า
ใช่
น็อกอีกตัวนึง
สวยอื้อหือ
ดันป่ะดันไหมดันไหม
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มันต้องดันแล้วนะ
ชัดเลยชัดเลย
ไปดิ
เดี๋ยวหนูคุมให้
รถเรามีอยู่เนี่ยนี่เอารถมันไป ใครมาใครมา
เฮ้ยมันชุบกันอยู่พี่ไปเลย
ใช่ต้องไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
เฮ้ยล่วงหนึ่งตัวล่วงหนึ่งตัว
ไปไปไป
เหลือชุบตัวหนึ่ง
ให้มาแล้ว นับนับนับขึ้นไปเลยนะ
ไป เดี๋ยวตรงสโมกอ่ะมันชุบตรงสโมกอยู่
ไปพี่ขึ้นแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
Marked a location.
อ้อมทางนี้ไป ข้างหน้าข้างหน้าบนบนบน
เฮ้ยนี่นี่อยู่ข้างหน้าเลย
สวย